เดี๋ยวเราต้องไปวัดองศาที่ประตูนี้นะครับวันนี้ภารกิจง่ายๆก็คือหาสองจุดย้ายเมนกับหาที่จำวัดยาวก็คือผีเยอะผีดุผีอะไรวุ่นวายนะครับอยู่ไม่สุขเขาไม่สงบเพราะท่านจะอาร์ตขึ้นไปอีกมีจินตนาการดีลึกล้ำแล้วก็เข้าถึงอะไรปรัชญาลึกๆได้ดีขึ้นด้วยสวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมอาจารย์เซินนะครับ Vlog วันนี้ผมจะพาไปดูการจัดฮวงจุ้ยวัดไทยๆกันบ้างนะครับคือมันเป็นเรื่องบังเอิญมากเลยที่ท่านเจ้าอาวาสนะครับวัดบ้านแจ้งอำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยาเนี่ยได้เรียนเชิญผมเนี่ยให้ช่วยไปจัดฮวงจุ้ยที่วัดท่านให้หน่อยพอดีว่าท่านกำลังตั้งใจจะย้ายเมรุนะครับและก็ตั้งใจจะย้ายกุฏิไปยังที่ส่วนใหม่เพิ่มด้วยเพื่อจะให้วัดนี้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะครับและท่านก็เหมือนกับว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเนาะได้ฝากแนะนำว่าเออลองติดต่ออาจารย์เข้ามาเพื่อลองเช็คฮวงจุ้ยกันหน่อยไหมนะครับทางผมและทีมงานเนี่ยก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับไม่ปฏิเสธงานนี้เลยนะครับยกขบวนกันไปจัดฮวงจุ้ยให้ที่วัดนี้เลยนะครับทุกท่านมาติดตามกันเลยว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้างครับนี่คือประตูที่เราเข้ามากันเนาะ
ประตูที่เราเข้ามานี่นี่นี่นะเมนตรงเมนเนี่ย
อ๋อครับผม โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเข้าประตูนี้
อืม อ่า
ถ้าเข้าประตูนี้ก็น่าจะทิศเหนือพื้นที่ของวัดเนาะนี่คือประตูเมนประตูหลักเดี๋ยวเราต้องไปวัดองศาที่ประตูนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะประมาณทิศเหนือนั่นแหละอืมได้ครับแต่จริงๆมุมนี้พอดี fit in เลยเพราะว่าอยากเห็นทิศเหนือพอดีแล้วก็เห็นตัวตึกขวางเนาะน้ำไหลน้ำไหลตรงนี้เป็นเมนเป้าหมายของวันนี้ก็คืออยากได้จุดตำแหน่งย้ายเมนนะครับแล้วก็ย้ายกุฏิเจ้าอาวาสก่อนนะครับก็คือจะสร้างเป็นตึกใหม่นะครับเป็นตึกกี่ชั้นฮะหรือว่าชั้นเดียวหรือยังไง
เป็นเป็นเรือนไทยเนี่ยเรือนไทยเดี่ยว
เป็นเรือนเรือนไทยหนึ่งชั้นมีมีใต้ถุนหรือเปล่าฮะหรือไม่มี
ใช่มีใต้ถุน
ครับผม
อืม ที่เราดูไว้ เนี่ย ตรงนี้ก็มันเป็นที่วัดตรงเนี้ย
ครับ
อันนี้ที่เราเราคิดเองนะ ว่าเนี่ยว่าจะเอาเมนไปไว้ตรงนี้ ในช่องนี้
อืม ครับผม
อืมมีที่วัดอยู่ แต่ว่าส่วนกุฏิเนี่ยจะไว้อยู่ตรงนี้ลงเลื่อนมา มันจะมีชายธงอยู่ตรงนี้หน่อย
ครับผม
อ่าเนี่ยเนี่ย
โซนนี้ใช่ไหมฮะ
จะอยู่นี้
โอเคครับโซนนี้ไม่ไม่ถูกโซนนี้ไม่ดีครับมันมันเข้ามุมด้วย
ฮะ อ๋อ
ใช่ผมคิดว่าถ้าโซนที่ถ้าถ้าดูจากชัยภูมิจริงอาจจะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดิมวางดูโซนโซนอื่นให้ตรงนี้เรามีกำแพงไหมครับหรือว่าไม่มีฮะไม่มีเลย
ไม่มีฝั่งนี้ไม่มีกำแพง
เราจะใช้เป็นต้นไม้เป็นเป็นแบ่งขอบเขตพื้นที่อย่างเดียวเนาะ
อืม
แล้วก็จะแล้วก็จะมีชาวบ้านอยู่รอบๆนี้ใช่ไหมฮะ
อืม เป็นพื้นพื้นที่พื้นที่
เป็นป่ามากกว่าโอเคพื้นที่เปล่าเข้าใจครับอันนี้คือตัว
โบสถ์
โบสถ์ใหญ่นะครับแล้วก็อุโบสถใหญ่ได้โอเคงั้นเดี๋ยวผมคำนวณให้ถ้างั้นเดี๋ยวผมเดินดูรอบๆแล้วเดี๋ยวผมไปเจอหลวงพ่อที่โบสถ์แล้วกัน
อ่าอุโบสถ หน้าโบสถ์เนาะมาดูใต้ต้นโพอ่ะ
ได้ครับก็คือจะเป็นตรงนี้นะ
มาดูเดี๋ยวดูพวกแมคโครด้วย
จุดกลางได้ครับผมอยู่ในองศาที่ถูกก็พอนี่คือประตูหลักที่เขาบอก เนี่ยต้องวัดองศาที่ประตูนี้ ครับก็เท่าที่ดูคร่าวๆวัดนี้ก็ไม่ อ่าคือวัดไทยก็ไม่แปลกที่อาจจะไม่ได้ไปซีเรียสเรื่องฮวงจุ้ยนักเนาะดังนั้นก็เลยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ถูกหลักถ้าเราพูดถึงเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับถ้าถามว่า อะไรที่ผิดหลักๆก็อาจจะเป็นเรื่องของเมนก่อนที่อยู่ใกล้ใกล้ประตูมากไปนิดนึง เนาะซึ่งจริงมันก็ไม่สะดวกการใช้งานด้วยแล้วเวลาที่มีญาติโยมมาเข้ามาเขาก็อาจจะงงๆว่านี่หน้าวัดหรือหลังวัดได้เกิดขึ้นนะโดยธรรมชาติเมนเขามักจะอยู่หลังวัดกันท้ายวัดกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ไม่ค่อยสวยงามนักนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าวัดไทยก็ไม่แปลกที่เขาไม่ได้อาจจะไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ย เป็นไปได้ว่าอาจจะใช้แม่น้ำเป็นหลักก็ได้ เนาะแม่น้ำอาจจะอีกด้านหนึ่งใช่ไหมเขาก็เลยมาตั้งเมนตรงนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวต้องลองดู ว่าจะปรับได้ไงบ้างนะวันนี้ภารกิจง่ายๆก็คือหาสองจุดย้ายเมนกับหาที่ จำวัดนะครับเป็นเป็นกุฏิของเจ้าอาวาสนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจุดไหนเหมาะ เราก็เห็นภาพแล้วว่าสงสัยคงต้องเอา ต้องเอาเมนเอาไว้ฝั่งทิศใต้ทิศใต้ฝั่งนี้จริงๆนะครับ ทิศใต้เนี่ยอาจจะเป็นข้างๆโซนที่วางวางโกศตรงนี้นะครับน่าจะดีที่สุดเนาะแล้วก็อยู่หลังวัดพอดีนะครับไม่ไม่ไม่แย่ อาจจะโดนองศาเฉียดเฉียดธาตุไม้นิดนึงต้องดูอีกทีว่า องศาเป๊ะๆตรงไหน แต่นี่ถือว่าสงบนะครับอยู่แบบอยู่แล้วไม่เขาก็ไม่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 มีปัญหาพร้อมจะไปเกิดใหม่อย่างที่บอกเนาะแปดแปดหมายถึงความ
ตรงนี้ดีกว่าข้างหน้าเยอะนะ
ใช่ไหม นี่ขนาดคนมีเซนส์ยังรู้สึกได้ว่าตรงนี้ถูกต้องนะแล้วเขาก็วางอันนี้ถูกถูกแล้ว เสริมไฟเสริมอะไรได้อีกไม่มีปัญหาโอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดที่ถ้าเราจะให้หลวงพ่ออยู่ แนะนำของหลวงพ่อนะครับเป็นกุฏิหลวงพ่อก่อน ก็ไม่ไกลจากศาลาด้วยนะครับมาฉันมาอะไรได้สะดวก โอเคนะงั้นเราก็ไปสรุปงานกันไป เดี๋ยวเรากลับไปที่ศาลากันฮะเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับมีความสุขกันมากๆเลยนะฮะสำหรับใครก็ตามที่สนใจจะช่วยเหลือบำรุงวัดที่นี่นะครับสามารถติดต่อท่านเจ้าอาวาสโดยตรงได้เลยหรือจะติดต่อผ่านทางวัดโดยตรงก็ได้นะครับในช่วงท้ายจากนี้ผมขอทิ้งทวนเอาไว้ด้วยคำพูดของท่านเจ้าอาวาสไว้นะครับ
สาธุชนญาติโยมพุทธบริษัทนะ ทุกท่าน อาตมาภาพพระสุรภาส ประภาโตเจ้าวาดวัดบ้านแจ้งนะก็ ขณะนี้วัดบ้านแจ้งกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ ในหลายๆส่วนนะก็ขอเรียนเชิญศรัทธาญาติโยม สาธุชนคนใจบุญทั้งหลายเวียนมาทำบุญที่วัดบ้านแจ้งหรือว่ามากราบพระประธานในอุโบสถเป็นพระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์นะชื่อว่าหลวงพ่อเพชรพระประธานอุโบสถ แล้วก็พระประธานองค์ด้านล่างเนี่ยสามองค์ล่างนี้ เป็นเนื้อหินทรายสมัยอยุธยา ทั้งสามองค์ก็ขออำนวยอวยพร กับคณะของอาจารย์เซินและทีมงานนะขอให้คณะและตัวอาจารย์เซินจงเจริญในจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุขอให้ยืนนาน มีมโนผิวพรรณผ่องใส สุขขังสุขภาพกายพรรณนามัยโปรดด้วยใจดี โรคภัยไข้เจ็บมีก็โปรดหาย สิ่งที่คิดไว้ทั้งหลายณบัดนี้ที่คิดต่อไปโอกาสหน้าจงพลังงานให้เกิดความสำเร็จผลิตผล สมเจตจำนงความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกผู้ทุกนามเทอญ